เอ้ลงเรือ Nak segi.
Dah gerak tu lagi.
Oh tak nak weh.
Anda nampak kita.
Lama tak main ke?
Saya nampak takut habis eh. Nampak takut naik eh.
Hah? Dia nak segi oh balik dah lah belah ni. โอ้โหครับทุกคน วันนี้ถ้าไม่ได้ปลานี่ถือว่าคุ้มเลยครับ เรามาลองเรือของเราด้วยครับ เรือ เอส เอส สีแดงครับตัวนี้ เพิ่งเสร็จครับ จัดไปครับทุกคน ถ้าไม่ได้ตัวนี้เราไม่ซีเรียสทีครับวันนี้ เรามาลองลองเรือของเราครับ โอเคฝากด้วยนะครับ Abae Infinity กับเรือคู่ใจตัวใหม่ครับ โอเค ฝากด้วยนะครับทุกคน จัดไป อันนี้เราไม่ได้ใช้มอเตอร์ไกลนะครับ แต่เราใช้มอเตอร์มือครับ แต่เราใช้มอเตอร์มือครับ มอเตอร์มอเตอร์มือมือโอเคแต่และอยู่ได้นั่นแหละ โอเคเราจะพายไปเรื่อยๆครับ จัดไปเราดูผลงาน โอเค กัดหน่อยสิ เฮ้ยยา ไม่โดนครับ โอ้ ไม่โดนครับตัวนี้ โอ้ โห เกิดจะได้เฮแล้วครับ โอ้โห โอ้ โดนเหยื่อครับ โอ้ย โอ้ ไปไหนนะ โอ้ ตก อุปสายโย โอ้ ได้ไงครับไม่โดน โอ้ ตกใจเลย โอ้ ใหญ่เหมือนกันครับ อาจจะมีห้าห้า ไซส์น่าจะมีห้าครับ เฮ้ย มีอาการครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาออกกันสว่างนะครับ น่าดูครับตัวนี้ ขอสักทีสิวะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โดนทีดิ จัดมาสิวะอีกสักครั้งหนึ่ง พอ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  จับเยอะเยอะ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย Apa? Jahit mah dapat semua.
Semua untuk faham.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ฝากน้าๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ